อ่าเดี๋ยวลองไปดูคลิปที่อ่าลูกค้ารับรถกันนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูครับไป ผม TOP MAX GOOD CARS นะครับผมวันนี้เอารถมาส่งมอบลูกค้าที่อ่าพิษณุโลกนะครับผมพรหมพิรามเนาะเดี๋ยวสอบถามอ่าลูกค้าหน่อยครับว่าการออกจากทาง Max Good Car ออกยากออกง่ายออกจากทางไหนรู้จักได้ยังไงเนาะ
ออกออกง่ายค่ะ รู้จักเอทางเฟซบุ๊กค่ะ
เฟซบุ๊กนะครับผม
ค่ะ
ออกยากไหมครับ
ออกง่ายค่ะ
เอกสารใช้อะไรบ้างเอ่ย
ใช้ไอ้บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
อ่าแล้วแล้วเวลาการดูรถเงี้ยครับเจ้าหน้าที่เขาพวกเซลล์เขาแนะนำยังไงบ้างครับ
โอ้เซลล์แนะนำดีค่ะเขาขายเอารถเอารามาให้ดูถึงบ้านเลยค่ะ
เดี๋ยว อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ Max Good Car นะครับผม การบริการของเรานะครับ ลูกค้าไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะครับผมเป็นทางออนไลน์ก็คือเราจะมีการบริการ service ตั้งแต่เซลล์ยันเจ้าที่ธนาคารนะครับ ช่วงนี้ยุคโควิดไม่ต้องออกจากบ้านนะครับผมอ่าติดต่อผ่านเฟซผ่านเพจมาได้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับโอเค